สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักและเคารพวันนี้เรามา เล่านะสิ่งต่างๆที่หลายๆคนอาจจะมีจินตนาการของจิตขึ้นมา วันนี้ผมมีเรื่องจินตนาการของจิต สู่จินตนาการของมนุษย์ การอยู่การกินการเอาตัวรอดและแสวงหาความสงบสุข จากเด็กน้อยหน้าตาดีเลยทีเดียวผิวออกคล้ำๆตาโต อายุ ประมาณ 4-5 ขวบนะครับประมาณ100เซนติเมตร เขายังพูดไม่คล่องเท่าไหร่มากนัก จากเด็กน้อยที่อยากรู้อยากเห็น จากการดูโทรศัพท์ นะครับทาง YouTube เรื่อง มนุษย์ต่างดาว ถามความคิดของเด็ก เขาอยากเชื่อว่ามนุษย์มีมนุษย์ต่างดาว เขาเป็นคนลูกคนแรก ของครอบครัวทั้งหมดมีน้องสาว2คนวัยไล่เลี่ยกันเลยทีเดียว โดยทุกๆสัปดาห์ เหมือนโดนบังคับยังไงก็นะครับ นะ ผมก็โดนคุณตา ไป ให้ขึ้นรถไปด้วยนะครับไปนอนที่สวนที่โคกหนองนาเป็นประจำโดยห่างจากตัวเมืองประมาณ40กิโลเมตร แปลกมาก ชาวบ้านแต่ละชาวบ้านที่ผมเห็นชาวบ้านเขาทำเพียง นา แต่ ในสวนของคุณตานั้น มีทั้งสระทั้ง4สระ แปลกมากเรามีสระ4สระแล้วยังมีคลองรอบสระติดต่อกันเลยทีเดียว คุณตา เริ่มทำประมาณ2ปีแล้ว
ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือเสียงจากการโคจรอย่างรวดเร็วของหลุมดำและคลื่นแม่เหล็ก
ต้นไม้ ต้นกล้วย ก็เริ่มออกลูก เรามีทั้ง ปลาดุก เพราะว่าคุณตาเคยซื้ออาหารแล้วผมก็จะเป็นคนหว่าน ปลาวิ่ง ขึ้นมากินอาหารปลาอย่างอร็ดอร่อย นี่คือความแปลก ที่ผมมาเยือนมาแล้ว2ปีเลยทีเดียว ตั้งแต่ดินว่างเปล่าสู่การเติบโตของต้นไม้มากมาย ของกินเยอะแยะ ผมมีความสุข แล้วก็วิ่งออกมาเล่นอย่างสนุกสนานอายุของผม ประมาณ4ปี น้องๆผมก็ประมาณ3แล้วก็ ตัวคนเล็กเนี่ยประมาณ1ปีเล่นอย่างสนุกสนานมาก บางครั้งเราก็ ไปดู ใน YouTube กระต่ายกับเต่า ทุกครั้งผมก็เป็นกระต่าย ทุกครั้ง โอ้ไม่ใช่สิเนาะทุกครั้งผมจะเป็นเต่าน้องจะเป็นกระต่าย ผมดู YouTube ทีไร เต่าชนะกระต่ายทุกทีแต่ความจริงแล้ว น้องผมวิ่งชนะผมตลอดเพราะว่าน้องให้ผมวิ่งสี่ขา เป็นการเล่นที่สนุกสนานมาก และจินตนาการวันนั้นเราก็สนุกสนานเป็นอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอะไรแปลกๆในโคกหนองนาของเรา อยู่มาวันหนึ่ง นะครับ ผมก็ เปิด คุณตาบอกให้ดู YouTube สักหนึ่งเรื่องสองเรื่องแล้วค่อยนอน วันนั้นผมเล่นกับน้องๆจน หมดแรงทีเดียวนะครับผมก็ดูเรื่องมนุษย์ต่างดาว ผมเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ และแล้ว วันนั้น มันก็มีแสงวาบขึ้นมานะครับ ในสระของเรา ผมกับคุณตารีบไปดู มัน มีแสงเข้ามาเข้าตาผม แล้วคุณตาก็มองเห็นเช่นกัน แต่ เราบอกเอ๊ะถ้ามันมีเสียงแล้วก็มีดิน ที่อยู่ข้างๆสระ มันมีรอยแล้วก็ ลึกลงไปในสระแต่คุณตาก็ไม่สังเกตนะครับ นะตัวเองก็ตกใจมากเช่นกันนะครับ บอกคุณตาว่าไม่เป็นไรหรอกสงสัยอาจจะมีอะไรตกลงมานะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน คุณตาก็ เราก็รีบเข้าไป ในที่นอน ผมก็เอะใจรอบหนึ่งเอ๊ะมันอะไรกันแน่ เราก็คุ้นคิดไปนะครับ เราก็ลุกขึ้นมานะวันนั้นเรา ตอนคืนนั้นนะครับเราก็ตื่นขึ้นมา เราก็ไปที่ขอบสระอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมสังเกตว่า มันมีเด็กน้อยๆตัวเท่าประมาณผมนี่แหละนะครับ หัวกลมๆตาออก หัวกลมๆแล้วก็แบนๆหน่อยหนึ่งหัวเขาอะ ผมมองว่าตาเขาก็เรียวๆผมก็งงว่าเอ๊ะนี่มันเป็นอะไรกันแน่ ผมก็เดินไป เดินไป เหมือนโดนสะกดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีมือ ของผมคิดว่าผมเคยเห็นมนุษย์คนนี้ ใน YouTube แน่นอนว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาว ผมก็เอะใจ แต่เหมือนมนต์สะกดของมนุษย์ต่างดาว เดินเข้ามาเดินเข้ามา ผมจะพูด แต่เขาพูดไม่ได้ เขาชี้มือมาบนหัวผม ผมเหมือนโดนสะกด มนุษย์ต่างดาว ก็สามารถที่จะคุยกับเราได้แบบ รู้เรื่องเลยทีเดียว ผมบอกว่า ท่านเป็นใคร ท่านเป็นใครแน่ เขาก็เอะใจอยู่เหมือนกัน ว่า แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่ ผมบอกนะฮะ ตอนนี้การสื่อสารของเราเริ่มเข้าท่าขึ้นผมยังงงว่าเขาสื่อสารกับผมได้อย่างไร เขาพูดว่าเขามาสำรวจ ดวงดาว ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต่อการอยู่รอดของชีวิต ผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ผมก็เคยเห็น นะผมเป็นเด็กที่ชอบสังเกตนะครับเพราะว่าหลายๆคนเห็น หลายๆคนบอกว่าไปสำรวจดาวอังคารแล้วสำรวจทำไมแล้วทำไม ท่านจะมาสำรวจเพราะอะไรเราก็งงก็ถามว่า ในเมืองของเรานั้นช่วงนี้ เศรษฐกิจ หรืออะไรต่างๆเริ่มล่มสลาย เพราะว่า พวกเราเริ่มทำลาย
เครื่องจักร
ดวงดาวของข้าพเจ้าเหมือนดวงดาวของเขานะครับโดนทำลายนะ สิ่งต่างๆไม่มีจะกินแล้วก็แสวงหาที่จะ มาหาอยู่ดวงดาวอื่น ผมบอกตกใจมากแล้วทำไมท่านเพราะอะไรท่านถึง มาที่นี่ ผมสังเกตได้ดีว่า เขาต้องการอะไรสักเราคงตายแน่ๆ
ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือเสียงจากการโคจรอย่างรวดเร็วของหลุมดำและคลื่นแม่เหล็ก
เขาบอกว่าเขาแค่มาสำรวจเฉยๆ แต่ยานของเขาตก ลงไปในสระ โคกหนองนา เราบอกเฮ้ยจริงเหรอวันนั้นคุณตา กับผมก็เห็นนะ ว่ามันตกลงไปแต่เราไม่สังเกตว่ามันเป็นอะไร เราก็เข้าไปนอนแต่ตื่นขึ้นมาเราเจอท่าน แล้วเราก็บอกว่าแล้วคนอื่นเห็นท่านไหม เห็นเจ้าไหมเนี่ยเราก็พูดอย่างนี้เนาะนะครับ บอกว่าไม่ได้เห็น เห็นแต่เจ้าเพียงคนเดียว ส่วนคนอื่นไม่สามารถมองเห็นข้าเพราะว่าข้า สามารถสัมผัสศีรษะของท่านแล้ว ถ้า เราสัมผัสแล้วท่านจะรู้ว่า เรา รู้แน่นอนว่าเราจะสื่อสารกับท่านได้แน่นอน เด็กยังไม่รู้นี่ ส่วน มนุษย์ต่างดาวก็ถามเด็กไปเรื่อยๆนะครับเด็กก็ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ว่าเอ๊ะทำไม เขาทำอย่างนี้ ทำไม ดวงดาวของข้าไม่มีเลย เพราะว่าในนี้มีสระแล้วมีปลา มีอะไรเยอะแยะมีอาหารมากมาย พอเราตื่นขึ้นมาวันที่สอง นะครับวันที่สองแล้วครับท่านผู้ฟังนะครับ เราก็เอะใจว่าเอ๊ะ เนี่ยเรามานอนที่นี่2 คืนใช่ไหมเนี่ยนะครับพอดีคุณตาวันนั้นก็พาเด็กๆนะไปนอนที่นั่น2 คืนนะครับ เรานะครับมนุษย์ต่างดาวก็พูดว่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ คุณตาบอกว่า คุณตาเคยบอกผมว่ามันมีเขาเรียกว่าโคกหนองนา ก็ทำให้กลับสู่ธรรมชาติ เขาก็ ผมก็งงแล้วนะครับว่าเขาถามทำไมโอ้เขาคงจะรู้แล้วแล้วก็เตรียมวางแผนจะไปสร้างบนโลกของเขาก็ได้ นะครับผมบอกว่าเอาอย่างนี้สินะ พอดีผมก็ถือโทรศัพท์ของคุณตานะครับ แล้วผมก็เปิด ให้เขาพิมพ์ว่าโคกหนองนาโอ้โหมนุษย์ต่างดาวพิมพ์ได้ด้วยเนาะนะครับท่านผู้ฟังนะครับ มนุษย์ต่างดาวนะฮะพิมพ์ได้ด้วยนะครับ มนุษย์ต่างดาวพิมพ์เสร็จเขาก็จะมีข้อมูลต่างๆนะผมบอกว่านี่ไงอยากรู้มากใช่ไหม นะโคกหนองนาเขาทำกันอย่างไร คลิกไปใน YouTube และพิมพ์ว่าโคกหนองนาก็ได้ นะครับท่านจะได้รู้อะไรต่างๆมากมายกับโคกหนองนา แล้วเขาก็นะชวนผมไปเรื่อยๆคุยเรื่องมากมายนะฮะที่เขาอยากรู้เขาก็ถาม นะผมก็มีโทรศัพท์ ผมก็ให้ความรู้ของเขาเพิ่มขึ้นมากมายกับมนุษย์ต่างดาว แล้วเขาก็ถามย้อนว่าเอ๊ะนี่ แล้วใครเป็นคนเริ่มต้นล่ะ ผมก็เอะใจเอ๊ะใครกันแน่เนาะนะครับ ผมบอกว่า ท่านไปอยู่บนสวรรค์แล้ว ท่านลองคลิกดูสิ ว่ารัชกาลที่9นะครับเพราะคุณตาเคยบอกว่ารัชกาลที่9นะ ท่านเป็นคนริเริ่ม ตั้งแต่แรกท่านเริ่มมานานแล้ว แต่ถ้าเป็นจริงเป็นจังก็เนี่ยเริ่มปีนี้แหละนะครับปี61 62เนี่ยนะครับเริ่มคึกคักกันเลยโคกหนองนา แล้วท่านจะวางแผนอย่างนี้ไปทำอะไรเหรอเราถาม มนุษย์ต่างดาวก็ว่าถ้ามันดีจริงข้าจะไปทำที่ดวงดาวของข้า แต่ เราต้องทำ เราต้องหา ดวงดาวอื่นที่พร้อมที่จะอยู่ กับ สิ่งต่างๆบนโลก เหมือนเราหรือ นะเราถามเนาะนะครับ มนุษย์ต่างดาวเราว่า ถ้าเรามาจริงๆที่นี่ รับประกันว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่นี่มีมากกว่าสิ่งใดๆ ใน จักรวาลของข้าในดวงดาวของข้าไม่มีอย่างนี้เลย เราก็พูดกันไปพูดกันมา ตั้งหลายๆครั้ง แล้วผมก็เอะใจว่า นั่นไง คุณตาเคยบอกว่ารายการชื่อก้าวนี่แหละ ท่านเป็นผู้บุกเบิก ให้ความรู้ แล้วก็มีลูกศิษย์โอ้โหมากมาย ผมบอกเลยว่า คุณตาเคยดูคลิปของอาจารย์ยักษ์ด้วย ลองไปคลิกดู เราคุยกันมา เราก็ถามว่าเอ๊ะเอาอย่างนี้ ท่านจะ สามารถที่จะกลับสู่ดวงดาวของท่านได้หรือ เขาพูดอย่างมีเลสไนว่าโอ้ยสบายมาก ส่วนเครื่องของข้าแค่ตกมันเกิดขัดข้องเพียงนิดเดียวเท่านั้น แล้วข้าจะกลับคืนไปสู่ดวงดาวของข้าวันพรุ่งนี้ ผมก็ถามเอ๊ะ เจ้าจะกลับคืนได้อย่างไร เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะ ส่งสัญญาณไปที่ดวงดาวของเขาให้ตรวจเช็ค ว่าเครื่องขัดข้องตรงไหน ผมก็งงอยู่โอ้โหมันทันสมัยมากเลยเหรอ
กังหันของเครื่องจักร
นะครับมนุษย์ต่างดาวก็บอกว่า บ้านเมืองของเรานั้นทันสมัยมาก แม้จะหลุดไปขนาดไหนก็สามารถติดต่อกันได้ ชิ้นส่วนเพียงเล็กๆน้อยๆก็สามารถปฏิดประต่อและเรียนรู้กันได้เช่นกัน ผมยิ่งแปลกใจ แล้วมันเป็นความจริงเหรอ ว่ามันเป็นความจริง
ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือเสียงจากการโคจรอย่างรวดเร็วของหลุมดำและคลื่นแม่เหล็ก
เขาบอกว่าเขาจะกลับวัน พรุ่งนี้ ผมก็เตรียมกลับบ้านพรุ่งนี้เหมือนกัน ผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าจะกลับก็บอกข้าด้วยข้าจะมาส่งพร้อมกับคุณตา ช่วงเช้าๆต่างคนต่างก็คุย เราก็เผลอหลับ มนุษย์ต่างดาวก็เผลอหลับ หลับทั้งคู่ จนถึงเวลาที่ใกล้ ขึ้น เราก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน เจ้านอนอยู่แถวๆนี้นะ ระวังด้วยสิ่งต่างๆเดี๋ยวนี้ถ้ามองเห็นอะไรก็ระวังด้วย เดี๋ยวเราจะไปนอนกับคุณตา ตอนเช้ามา เรา ชวนคุณตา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  เราก็ชวน 2-3 รอบคุณตาบอกอะไรเหรอ ว่าจะไป ชวนไปที่สระหน่อยสิ นะครับด้วยความเอะใจ คุณตาก็เดินไปกับคุณหลานนะครับ ไปที่สระ ก็คุณตาก็ไม่ได้เอะใจนะครับ เห็นคุณหลานโบกมือย้อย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  นะครับโดย หลานที่เห็นมนุษย์ต่างดาวเพียงคนเดียว ตาบอกว่ามือโบกมือทำอะไร หลานบอกว่านั่นไงโบกมือให้มนุษย์ต่างดาว ตาก็เอะใจว่าเอ๊ะไหนทำไมมองไม่เห็น นะฮะตานะฮะผมบอกเลยนะตอนแรกเนาะนะครับมนุษย์ต่างดาวที่ใครที่โดนจุด โดยจี้จุดนะครับก็สามารถมองเห็นมนุษย์ต่างดาว คนที่มอง ที่ไม่สามารถที่จะเห็นมนุษย์ต่างดาวได้ ส่วนคุณตาก็มองไม่เห็นนะครับ ส่วนเครื่องนะฮะสัญญาณนะครับเขาบอกว่าผมก็ตะโกนออกไปนะฮะคุณตาก็งงๆอยู่ ตะโกนออกไปบอกเอ้าเครื่องเสร็จแล้วเหรอนะครับมนุษย์ต่างดาวก็ตอบผมว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวข้าจะกระโดดลงไปนะครับ เสียงแป๊บเดียวนะครับ เสียงกระโดดลงจุ่ม ลงไปในสระนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสระนั้นประมาณลึกเท่าไหร่นะฮะถ้าโดยคุณตาสระก็ประมาณ6เมตรหรือ7เมตรนะครับ ลึกมากเลยทีเดียวนะครับยานตัวนั้นก็ลอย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 ขึ้นมานะครับ ผมเห็นทำไมเขามาคนเดียวเหรอนี่นะครับผมเห็นเขา มาคนเดียวโดโดนะครับผมก็โบกมือลา แล้วยานตัวนี้ก็พุ่งขึ้นฟ้าน้ำกระเซ็นเลยทีเดียวนะครับ ผมก็โบกมือลานะครับน้ำกระเพื่อมหายวับไปกับสายตา นะฮะ เสียงคุณตานะครับ กระซิบผมอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ข้างที่นอนนะคุณตาบอกว่าตื่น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 ทุกคน ตื่นได้แล้วเราจะกลับไปในเมืองแล้วเตรียมตัวทุกคน อ้าว นี่มันเป็นความจริงหรือ อย่างไรโอ้มันเป็นความฝันคล้ายความจริงมากพบกันใหม่ มนุษย์ต่างดาว สวัสดีครับ